สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM Story ช่องของเราจะมีการอัปเดตคลิป อ่านไพ่ความรักรายเดือนให้กับเพื่อนๆในทุกๆเดือน และคลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ความรักรายเดือนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชม รบกวนเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งช่องเราไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไป ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกัน นี่คือการอ่านไพ่ความรักรายเดือนประจำเดือนมีนาคมให้กับคุณนะคะ สามารถรับชมได้นะคะทั้งเพื่อนๆที่ราศีกันนะคะ แล้วก็ลัคนากันนะ วันที่นะคะดูได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทย เรามีการแบ่งวันที่ให้ใส่ไว้ในช่อง description box ด้านล่างใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถไปเช็คดูกันได้ การอ่านไพ่ของเรานะคะ จะเป็นการอ่านพลังงานโดยรวม หมายถึงของเพื่อนๆชาวกันทุกคนนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ตรงกับสถานการณ์ความรักของเพื่อนๆนะคะ ถือว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปของคุณ ถ้าอันไหนที่ไม่ตรงหรือฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปใส่ใจเลยนะคะ การอ่านพลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ที่เราอ่านนะในตัวตนของคุณกับในคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณคิดถึงนะคะ หรือว่าคนที่คุณกำลังดีลอยู่ด้วยนะ โอเคค่ะ มาเริ่มการอ่านเลยนะคะ การอ่านในช่วงแรกนะคะ เราจะเป็นการอ่านสถานการณ์โดยรวมนะ มีไพ่ที่เป็นพลังงานตัวตนของคุณ ของคนที่คุณรัก คนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็สถานการณ์ความรักของพวกคุณ และต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการอธิบายสถานการณ์ให้ละเอียดขึ้น ความรู้สึกของตัวคุณตัวเขานะคะ แล้วก็จะเป็นสถานการณ์ความรักที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนา แล้วก็สรุปสุดท้ายนะคะ เป็นช่วงที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือไพ่คำแนะนำนะ อยากให้เพื่อนๆรับฟังไปจนถึงตอนสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจนะคะที่จะเพิ่มส่วนนี้มาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆหลายๆคนที่มีคำถามหรือมีข้อสงสัยในเรื่องความรัก ได้รับคำตอบที่เป็นประโยชน์นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ฟังนะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จากในส่วนแรกนะ พลังงานของคุณนะคะ ณ ตอนนี้เป็น The Star นะคะ ยินดีด้วยนะคะ มีความสุขความสมหวังเลย เราจำได้นะคะว่าเดือนที่แล้วที่เราอ่านให้เพื่อนๆชาวกันที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตคุณมันอาจจะค่อนข้างเจอเจอปัญหาอุปสรรคนะ แล้วคุณอยู่ในขั้นตอนของการเยียวยาตัวเองอยู่นะคะ ในเรื่องความรักก็เหมือนกัน เดือนที่แล้วคุณก็ได้ข้อสรุปประมาณนี้ค่ะ เป็นเรื่องของการเยียวยา เดือนนี้ก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะดีขึ้นตรงที่เหมือนมันมีความหวังความสุขเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ The Star นะคะ ไพ่ดวงดาวคือไพ่แห่งความหวัง ความสุข ไพ่ของความเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยคิด เคยฝันอยากจะให้มันเป็นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะได้รับความสุข ได้รับการเยียวยา ได้รับการ healing นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะ ส่วนตัวของคนที่คุณคิดถึงนะคะ ณ ตอนนี้ เขามีไพ่เด็กถือดาบนะคะ อาจจะเป็นตัวแทนหรือตัวตนของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะคะ แล้วก็ โดยบุคลิกเขาอะเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะแสดงออกในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ ก็คือเขาเหมือนจะค่อนข้าง ไม่แสดงออกมากอะไรเงี้ย แต่ว่าในความรู้สึกที่เขามีให้คุณจะเป็นความรู้สึกที่มั่นคงนะคะ เป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติ ไม่ได้แสดงออกเยอะอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็มองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีค่า มีความหมายกับเขาที่เขาจะรักษาจะเก็บมันไว้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แสดงออกเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นความรักที่ ที่ ชัดเจนที่เห็นได้ชัดอะไรแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นประมาณนั้นลักษณะของเขานะ ทีเนี้ยไพ่ สถานการณ์ของคุณนะคะ มันมีอัศวินถือถ้วยเข้ามา เรามองว่าในตอนนี้เหมือนมีใครสักคนไม่คุณก็เขาอะค่ะ ต้องการที่จะ เข้าหาอีกฝ่ายหนึ่ง หรือว่ากำลังพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมันมีอะไรที่ คืบหน้าเดินหน้าต่อไป แสดงออกมากขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะเราจะเปิดใบเดียว แต่มันมีไพ่แปดถ้วยออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับ ไพ่แปดถ้วยนะคะ ไพ่สองใบนี้เป็นไพ่ถ้วยเป็นเรื่องความรู้สึก อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะอยากกลับไปสานความสัมพันธ์กับคนเดิมๆของคุณ ที่คุณเคยเดินจากมาแล้วก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าแปดถ้วยเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องของการ พูดถึง การจบการจากการเดินออกมาจากอะไรบางอย่างค่ะ แล้วเรามองว่าณตอนนี้มันเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่ กำลังพยายามทำให้ ความสัมพันธ์ในอดีตหรือในเรื่องเก่าๆเนี่ยมันมันหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมันมีไพ่ของ The Star ที่เป็นความหวังขึ้นมาด้วยอะค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดู ไพ่ต่อๆไปกันนะคะ ในเรื่องความรู้สึกนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ เรามาลองดูความรู้สึกของคุณกันก่อนเลยนะคะ ของเพื่อนๆชาวกันนะว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ ในสถานการณ์ความรักนะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่สักห้าใบนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มนะคะ เพื่อจะ clarify ไพ่ห้าเหรียญก่อนนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะสัมพันธ์กับไพ่ใบอื่นๆเลยอะเรามีความรู้สึกนะ ค่ะเพื่อนๆชาวกันย์ ถ้าในไพ่หรือสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ เรารู้สึกว่าคุณนะค่อน ไม่ใช่ใช้คำว่าค่อนข้างสิ คุณมั่นคงกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลยนะคะ คือ คือคุณชัดเจนน่ะ คุณเป็นคนที่ คุณตั้งใจ คุณใส่ใจ คุณทำทุกสิ่งทุกอย่าง ลงมือลงแรงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากเลยนะคะ เนี่ย ทั้งเจ็ดเหรียญ ทั้งแปดเหรียญเลย คุณฟูมฟัก คุณดูแลทนุถนอม ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองเนี่ย คุณก็คอยที่จะเข้าหาเขา ใส่ใจ ดูแลเอาใจใส่เขานะคะ ซึ่งอย่างที่เรามองอ่ะ บางทีมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะทำมากกว่าเขาด้วยซ้ำนะคะ กลายเป็นเหมือนว่าคุณคอยวิ่งตาม เป็นคนที่คอย ให้ความสำคัญกับเขา บางครั้งบางทีคุณอาจจะทำมากเกินไปด้วยซ้ำนะคะ จนบางทีคุณอาจจะอยากรู้สึกอยากจะหยุดพัก อยากจะนิ่ง อยากจะไม่ทำอะไรบ้างนะคะ เป็นไปได้นะ แล้วก็บางทีในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางครั้งคุณตั้งใจมากเกินไปใช่ไหมคะ คุณอาจจะจริงจังมากอะไรเงี้ย แล้วคุณไม่ได้สิ่งที่คุณต้องการกลับมา มันเลยทำให้คุณ คุณ อาจจะบางครั้งรู้สึกท้อแท้อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็เลยอยากที่จะเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นคุณนะที่อยากจะเดินออกไปจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ไปไปมาๆนะคะ กลับเป็นว่าพอคุณคิดแล้ว คุณประเมินแล้วนะคะ คุณ กับคนรักเนี่ย กับคนที่คุณกำลังดิวอยู่เนี่ย ผ่านอะไรกันมาค่อนข้างเยอะนะคะ คุณฟูมฟักความสัมพันธ์นี้กันมา เพราะฉะนั้นเรามองว่าคุณจะไม่ทิ้งความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณกลับมาตั้งสติ กลับมาเอาธรรมะเข้าข่มนะ แล้วก็มองโลก พยายามมองโลกในแง่ดี แง่บวกนะคะ มองเป็น เป็น ทางธรรมะนะคะว่า โอเค ความคุณตั้งใจแล้วแหละว่าคุณจะพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะที่คุณตัดสินใจได้แล้วมันก็ไม่คลุมเครือในความรู้สึกของคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะเท่าที่เรามองเห็นนะ จากที่คุณเป็นแปดถ้วยเนี่ย คุณท้อแท้คุณหมดหวังแล้วนะคะ นั่นอาจจะไม่ได้หมายถึงเรื่องความรักอย่างเดียวก็ได้นะคะ ถ้าหลายๆคนเพื่อนๆชาวกันนะคะ ที่มีปัญหาในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท้อแท้ผิดหวัง เรามองว่า เนี่ยคือ process ของการเยียวยาของตัวคุณแล้วนะคะ แล้วก็ คุณเองอาจจะคิดหาทางออกไม่เจอใช่ไหมคะ น้อยเนื้อต่ำใจนะ แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ คุณจะใช้ธรรมะ ใช้ความดีในตัวของคุณเนี่ย เอาชนะปัญหาอุปสรรคทุกอย่างนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดู ความรู้สึกของคนที่คุณรักกันบ้างนะคะ อันนี้เราพูดถึงในเรื่องความรักนะ ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ คนที่เขาออกจะนิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะคะ เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อืม ไพ่ใบเดียวกับคุณเลยอะ เนี่ยนะคะ The High Priest เนี่ย หรือว่า Hierophant เนี่ย หรืออาจจะเป็นไพ่ของ ชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะเรามองว่าอย่างนี้นะ เหมือนตัวคุณกับเขาอะก็ก็รู้อยู่นะคะว่าสถานการณ์ความรักมันเป็นยังไงนะ ตัวคุณคือมันไม่ได้ถึงกับเป็นความรักที่แบบสว่างไสวเจิดจ้าเป็นพระอาทิตย์นะคะ มันเป็นพระจันทร์น่ะ บางทีมันก็มีความสุข บางทีมันก็ไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็อาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันที่ผ่านมานะ มีการแบบถกเถียงกัน มีคิดไม่คิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่ลงรอยกันอะไรอย่างเงี้ย มีบ้างนะคะ แล้วก็แต่ตัวเขาเองอะเหมือนกันกับคุณนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ คุณสองคนจะกลับมาอยู่ในจุดที่ ไม่ได้ใส่อารมณ์ใส่กันนะคะ ก็คือจะมานั่งใช้ความคิดว่าเออจะทำยังไงถึงจะทำให้คู่ของคุณมันผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ แล้วก็ มีไพ่เจ็ดถ้วยกับหกดาบขึ้นมา เจ็ดถ้วยอะค่ะ จริงๆมันแปลได้อาจจะหลายความหมายนะ ถ้าในเรื่องของของความรักความรู้สึกอาจจะหมายถึงคนที่มีความรู้สึกให้กับ คนหลายๆคนอาจจะมีตัวเลือกแต่ในกรณีคุณนะเราไม่ได้มองว่าอย่างนั้นนะคะ มันไม่ได้ไม่ได้ไปได้ในทางเดียวกันกับ ไพ่อื่นๆที่จะอ่านแบบนั้นนะคะ เราแค่มองว่าเขาก็ค่อนข้างคิดมากคิดเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าเขาเองเขาให้ความสนใจกับโฟกัสกับเรื่องอื่นหลายๆเรื่องในชีวิต เป็นไปได้ มันทำให้ สถานการณ์ความสัมพันธ์นะคุณอาจจะเลยเป็นคนพยายามอยู่ฝ่ายเดียว รู้สึกโดนทิ้งโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะหมายถึงเขามีเรื่องที่ต้องคิดเยอะ มีความปรารถนาความอยากทำนู่นทำนี่ต้องจัดการอะไรหลายอย่างอยู่ในหัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า เรามองว่าเขาอยากพยายามนะ หกดาบเนี่ยมันมันเป็นการเหมือนละทิ้งอะไรบางอย่างจากสถานการณ์ที่มันยุ่งเหยิงอะค่ะ เรามองว่าทุกครั้งเลยเวลาที่คุณสองคนมีปัญหากันน่ะ ตัวคุณทั้งคู่จะหยุดพักไปอยู่ในจุดที่ตัวเองสบายใจอะค่ะ แต่ว่าก็เหมือนเป็นการปรับความรู้สึกของตัวเองเพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันได้นะคะ ไพ่นี้ก็คือหกดาบที่โอเคคุณอาจจะหลีกจากเรื่องปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวก็ได้นะคะ เขาก็ก็เหมือนกันนะคะ หลีกเลี่ยงการทะเลาะโดยการที่พักกันต่างคนต่างแยกกันอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังมีกันและกันอยู่นะ ก็คือเหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ยังอยู่และไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าคุณสองคนก็จะพยายามที่จะผ่านมันไป เรามองว่าแบบนั้นนะคะ อย่างที่เราบอกเราอ่านมันไปในทางที่ที่ดีกว่าแยก เพราะว่าเราเห็นว่ามันมีไพ่ที่เกี่ยวกับการทำใจ การการควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ขึ้นมาเยอะมากเลยในคู่ของคุณทั้งสองคนนะคะ ทีนี้นะมาดูสถานการณ์ความรักในเดือนมีนาของพวกคุณทั้งสองคนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เรามาดูสถานการณ์ความรักของพวกคุณในเดือนมีนานะคะ เพื่อนๆชาวกันนะ ไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เหมือนเมื่อกี้เลยนะ โอ้สิบถ้วยค่ะ โอเค แฮปปี้ค่ะ ดีมากเลย ดีมากเลยค่ะ อ่า โทษทีนะคะ ไพ่ไม่ออกมาสักที อ่ะ โอเค เดี๋ยวขออีกสัก ใบหรือสองใบนะคะ อ่าโอเคมาเลย โอเคค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ไพ่คุณมันจะดีหมดเลยนะ ถ้ามันไม่ขึ้นไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ย <laughs> มันก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะจะสับสนนะคะ อืม แต่ว่าโดยรวมๆนะ เราเราอ่านมันไปในทางที่ดีนะคะ อย่างที่บอกอ่ะ คือตัวคุณนะค่อนข้างที่จะมีความพยายามในความรักครั้งนี้ อยากให้มันดี อยากให้มันมีความสุขเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ เราก็ยังมองว่าคุณสองคนก็ยังคงยังอยู่ด้วยกันอยู่เนี่ยแหละนะคะ แล้วก็ มันมีไพ่เจ็ดถ้วยขึ้นมาในในสถานการณ์ของเขาด้วยใช่ไหมคะ มันอาจจะหมายถึงว่าตัวเขาเองอ่ะเขาก็ มีความต้องการหลายๆอย่าง คืออาจจะเป็นทั้งคุณทั้งเขาด้วยมั้งคะที่ที่อยากจะ คือตอนนี้ เหมือนมีโฟกัสในหลายๆเรื่อง เลยตอนนี้ไม่รู้เลยว่าตัวเองแบบต้องการอะไรกันแน่ที่ชัดเจนหรืออะไรสิ่งไหนสำคัญในชีวิตมากกว่ากันในชีวิตมากกว่ากันนะคะ คือคืออยากได้หลายอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คิดคิดถึงหลายเรื่องนะคะ ทีนี้มีไพ่ judgment ขึ้นมานะคะ อย่างที่เราบอกนะว่าที่ผ่านมา ถ้าเกิดคุณ พยายามในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มาตลอดนะคะ ตัวคุณพยายามประคับประคอง หรือว่าคุณเยียวยาความรู้สึกความรักครั้งนี้ สิ่งที่มันจะตอบแทนคุณมานะคะ ก็คือความสุขความสำเร็จแล้วก็ครอบครัวที่สมบูรณ์นะคะ ในชีวิตถ้าคุณได้พยายามหรือว่ากับอะไรมาสักอย่างอะ มันจะแล้วแต่ ผลของการกระทำนะคะ ซึ่ง เรามองว่าคุณทำเต็มที่กับมันแหละ คุณก็จะได้รับความสุข ได้รับชัยชนะนะคะ แต่ว่าไพ่เจ็ดดาบเนี้ย มันอาจจะหมายถึงว่าใน ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันอาจจะมีใครบางคนนะคะ ที่ไม่ได้ พูดความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจนก็เป็นได้นะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เพื่อนๆกังวลนะ เราอยากเปิดไพ่เพิ่มสำหรับเจ็ดดาบหน่อยนะคะ ว่า ว่าเจ็ดดาบเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ ขอไพ่ขยายไพ่เจ็ดดาบหน่อยนะคะ เจ็ดดาบหมายถึงอะไรนะคะ โอเค ชัดเจนค่ะ อย่างนี้ค่ะ มันมีการฟ้องนะคะว่าคู่ของคุณเนี่ย บางทีบางครั้งทำอะไรโดยไม่บอกกันนะคะ แอบทำโดยพลการ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเหมือนว่าอยากให้คุณหันหน้าเข้ามาคุยกันมากกว่านะคะ บางครั้งบางทีคุณไม่ได้แสดงความรู้สึก ไม่ได้พูดสิ่งที่อยู่ในใจ เก็บซ่อนอะไรบางอย่างไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้พวกคุณหันหน้ามาคุยกัน สถานการณ์ในเดือนมีนาเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็คือว่า คุณจะได้ รับ สิ่งที่คุณสมควรจะได้รับตอบแทน ความดี ความพยายามทั้งหลายในชีวิตของคุณในทุกๆเรื่องนะคะ คุณจะได้รับการตอบแทนเพียงแต่ว่า คุณต้องไปแก้ปัญหาตรงนี้ก่อนนะคะ ในเรื่องของความไม่ชัดเจน การปกปิดซ่อนเร้นอะไรนะคะ ก็ เอาออกมาคุย เอาออกมาพูดกันนะคะ อย่าให้ปัญหาหรือความรู้สึกที่อยู่ในใจคุณน่ะ ที่คุณเก็บเก็บเอาไว้ การแก้ปัญหาโดยการปล่อยผ่าน หรือการเก็บอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ปัญหาถูกแก้ไข แล้วมันไม่ได้เยียวยาความสัมพันธ์นี้นะคะ โอ้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำจากจักรวาลนะคะ ว่าเขาจะแนะนำคุณว่ายังไงนะ ให้ Romance Angel นะ ว้าว happy นะคะ อิจฉาเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอไพ่อีกสองจากสองชุดนะคะ เรามีไพ่ Work Your Life Oracle นะคะ เป็นไพ่ที่จะให้คำแนะนำเกี่ยวกับคุณนะ คือมันจะช่วยให้คุณเข้าใจ ในตัวเองในความรู้สึกข้างในของคุณนะคะ เพื่อให้คุณพัฒนาแล้วก็ยกระดับความรู้สึกความคิดของคุณนะคะ ไปสู่จุดที่จะทำให้คุณมีความสุข หรือว่าเป็นไพ่ที่จะหาแสงสว่างให้กับตัวคุณนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปิดหนึ่งใบนะคะคำแนะนำของ Work Your Life Oracle Card นะคะ ให้คุณนะ โอ้ ออกมาเองเลยนะคะ ว้าว โอเคค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งใบนะคะ เป็นไพ่ Oracle เหมือนกันนะ จะเป็นไพ่ที่ชื่อว่า Sacred Traveler นะคะ ก็คือการเดินทางนะ ไพ่นี้จะเป็นการบอกให้คุณเห็นนะคะ ว่าในชีวิตของคนเรามันก็คือการเดินทางของชีวิตนะ มันจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างนะคะ เป็นคำแนะนำเพื่อที่จะให้คุณนะคะ สามารถที่จะเดินทางไปถึงจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหนึ่งใบนะ อ่ะ ออกมาแล้วนะคะ โอเค West Vitas นะคะ ค่ะ เพื่อนๆชาวกัน เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยนะคะ อยากให้คุณตั้งใจฟังนะ โอเค ถ้าในเรื่องความรักนะคะ Romance Angel บอกคุณว่า Romantic Feeling นะ อย่างที่เราบอกเลยอะตรงกับ ไพ่ สถานการณ์ความรักของคุณนะ บางทีคุณกับคนรักคุณนะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกต่อกันนะคะ เขาก็เลยอยากแนะนำให้คุณนะใส่ความโรแมนติกเข้าไป เพิ่มความโรแมนติกในความรักนะคะ เปิดเผยความรู้สึกต่อกันให้มากๆ บางทีคุณอาจจะได้ เหมือน เหมือนมันก็เป็นการเยียวยาความสัมพันธ์อย่างหนึ่งนะ มันทำให้ความรักคุณกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่ง คือบางครั้งบางที การที่จะคบกับใครคนหนึ่งไปนานๆนะคะ มันไม่ได้หมายถึงว่าเราพยายาม พยายาม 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 ให้ ให้เขาแบบทุกอย่างหรือว่า เอ่อ มัน มัน มันเป็นในส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าการแสดงออกถึงความรักมันก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันเนาะ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการพยายาม พยายามสร้างความมั่นคงนะคะ แต่มันเป็นการ ดูแลใส่ใจความรู้สึกของกันและกันด้วย ถ้าไพ่เจ็ดดาบหมายถึงตัวคุณกับเขาไม่ค่อยได้แสดงออกถึงความรู้สึกต่อกัน ไม่ค่อยได้คุยกันนะคะ ก็อยากให้พัฒนานะ มันตรงกันกับไพ่นี้เลยนะคะ Sisterhood of the Rose เนี่ย คือเขาแค่อยากให้คุณนะ enjoy กับ ความ ความหวาน ความโรแมนติกอะค่ะ เราอธิบายให้ดีกว่า เพราะว่ามันอาจจะค่อนข้างแปลลึกซึ้ง คือเขาอยากให้เหมือนกับว่าทุกๆที่ที่คุณผ่านไปอ่ะมันมีแต่ดอกไม้โรยด้วยกลีบกุหลาบมีแต่ความหวานความสุขอ่ะเขาอยากให้คุณ enjoy กับเรื่องหวานๆเรื่องของความสุขบ้างเงี้ยค่ะอยากให้ชีวิตคุณมีสีสันบ้างอย่างเช่นเวลาคุณกลับบ้านก็อาจจะอยากให้คุณมีดอกไม้มาให้คนรักหรือว่าให้ทุกๆที่ที่คุณไปเป็นที่ที่มีความสุขแล้วก็อยากให้ตัวคุณเองอะค่ะที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกแย่รู้สึกหดหู่กับบางเรื่องในชีวิตใช่ไหมคะอยากให้มองหาความสุขมองหาความสวยงามของมันเนี่ยค่ะเขาแนะนำคุณแบบนี้นะคะ แล้วก็ความหมายเดียวกันกับไพ่ใบนี้เลยนะคะ West Vistas นะคือเขาอยากให้คุณเปิดโลกกว้างค่ะ บางครั้งบางทีคุณอาจจะไม่ค่อยกล้าใช่ไหมคะที่จะออกมาจากกรอบความคิดเดิมๆความรู้สึกเดิมๆของคุณนะคะกลัวการผจญภัยการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นนะเขาแค่บอกว่าเขาอยากให้คุณ enjoy กับโมเมนต์ของการเจออะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเปิดโลกใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะสิ่งที่ เขาแค่กำลังบอกคุณว่ามันมีสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะขอแค่คุณเปิดใจนะออกจากกรอบเดิมๆออกมาจากกล่องใบเดิมๆที่คุณเคยอยู่นะคะหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการปรับทัศนคติการปรับความรู้สึกการเปิดใจมากกว่านะคะเป็นข้อความนะคะจากจักรวาลแล้วก็เราเป็นตัวกลางในการสื่อสารข้อความนี้ให้กับคุณนะคะขอให้คุณประคับประคองความสัมพันธ์นี้แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบมีความสุขนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ